สวัสดีค่ะ ลูกเพจค่ะ สวัสดีค่ะ ลูก สวัสดีค่ะ ลูกเพจค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียง สวัสดีครับ วันนี้นะคะพี่จันนะคะ มาเยี่ยมน้องตู้เซฟขอเช็ดเลนแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกเพจค่ะ ขออนุญาตเช็ดเลนแป๊บหนึ่ง
หาข้าวกินหิวอ่ะ
<laughs>
แล้วมาจากไง นี่บ้านใหม่เป็นไง
ลูกเพจได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนกดหนึ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดหน่อยนะคะ
ไหนน้องกุลจูงมือป้าจันไปเที่ยวบ้านซิเป็นยังไง พาเที่ยวบ้านน้องกุล
คือวันนี้นะคะ ลูกเพจขาคือพี่จันเนี่ยมา เยี่ยมบ้านน้องตู้เซฟเป็นครั้งแรก หลังจากวันมอบเนี่ยพี่จันไม่ได้มานะคะ เพราะว่าติดภารกิจแล้วก็ส่งให้ทีมแล้วก็ลุงอู๊ดเป็นคนมอบ แต่ครั้งนี้นะคะป้าจัน มาเยี่ยมแล้วก็ป้าจันบอกว่าเดี๋ยวหลังมอบบ้านเนี่ยจะหาวันว่างมาเยี่ยมสักวันยังไงก็ต้องมานะคะ ก็ตั้งแต่วันนั้นที่พี่จันมาก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนเศษที่เขาไม่ได้มาเจอกันนะคะ
เป็นไงบ้านช่องอยู่ได้ไหม
แล้ววันนี้พี่จันก็ได้มาเห็นบ้านใหม่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราส่งรายงานพี่จันเป็นแบบภาพเป็นวิดีโอนะคะ
เมื่อเช้าน้ำตาลต่ำค่ะน้ำตาลต่ำอีกแล้ว เอาหวานไปกินยัง ไม่กินเบียร์แล้วมั้งเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ฮะไม่กินเบียร์แล้วมั้ง
พี่นิ่มสวัสดีค่ะ
กินเบียร์ดึงความดัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องกุ้งกอดแม่นิ่มหรือยัง
ก่อนแล้ว
แล้วกอดแม่จันหรือยัง
ตัวนี้ชื่ออะไรนะลืม
มันนี่
มันนี่ถูกต้องมันนี่ตัดผมใหม่เหรอลูก
เออ
สวย ไม่เป็นไรอ่ะลูก
นี่นะคะ ลูกเพจค่ะ นอกจากวันนี้พี่จันจะมาเยี่ยมแล้ว เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเปิดบัญชี แล้วมอบเงิน ทุนการศึกษา แล้วก็ทุนการดำรงชีวิตให้น้องในอนาคตนะคะ ลูกเพจค่ะ
มียาธาตุไหม
ไปพาป้าจันชมบ้านสิลูก
มาได้อาทิตย์เดียวก็ไป
นี่ห้องใครครับ
แม่ นอนสบายไหม
ห้องแม่รับแดดเลยนะ
เลขอะไร
เอาใครนะ
พี่แดงเอาพี่หนูเอง
ห้องพี่เนี่ยลูกชายอีกคนนึงค่ะ
อ่าน้องกูนพาไปดูซิห้องน้ำอ่ะห้องน้ำ
ไหนล่ะ ไหนสิเรียบร้อยไหม
มีตุ๊กตาด้วย
เรียบร้อยไหม
เสียงชัดเจนไหมคะลูกเพจค่ะ ใครที่ได้เสียงชัดเจนกดหนึ่งให้แอดหน่อยนะคะ
อูดเป็นไร
ฝากอันนี้ให้ลุงอุ๊ดด้วย
ล้างเป็นไหม ล้างเป็นไหมต้องถอด ถอดแล้วล้าง
แกทักหาอยู่
มาเท่าไหร่ ต้องล้างน้ำอะไรอ่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยว่างนะ
ห้องน้ำมีกิ่ง <laughs> จะอวดป้าจันว่าห้องน้ำมีกิ่ง
ดีไหม
เปิดไฟห้องน้ำ
แล้วได้ใช้บ้างไหม
ไฟอยู่ไหน
กิ่งอ่ะอ๋อมันก็ยังไม่ได้ใช้
นี่เปิดไฟนะคะ โอเค เสียงชัดนะคะ ลูกเพจค่ะ ห้องครัว
ของเยอะยังไม่เรียบร้อยเลย
โอเคเดี๋ยวสอนตู้เซฟทำไอ้นี่ดีกว่าล้างล้างพัดลม
<laughs>
ล้างพัดลมเป็นไหมเราต้องถอดอันนี้ออกมาก่อนพอถอดมาแล้วเราก็ล้างเดี๋ยววันนี้สอนล้างอ่ะหาข้าวให้ป้าจันกินก่อนอันนี้ได้ใช้ไหมเตาเนี้ยแม่ตุ้ยใช้ไหมแม่ใหม่ใช้
รู้สึกสิงโต สวัสดีค่ะ
เป็นไง
สบายดี
ไม่มีเวลาเลย
ประจันเป็นไงสบายดี
ตู้เซฟมีทิชชู่ไหมลูก หาพี่ให้พี่หน่อย
เหนื่อยจนแบบ
ไม่มีเวลาเห็นออกงานตลอดเห็นไปตลอด
เหนื่อยจนแบบมัน ไม่รู้จะอธิบายคำว่าอะไร
ไม่มีคำบรรยาย
นี่แม่บอกให้เอาของออก
ขอทูบให้พี่จันหน่อยได้ไหม
ขอทูบน้องเจลทูบมาให้ประจัน
นั่นนั่นป้าพีนอยู่ข้างหลังลูกนี่แหละ
ใครที่ติดตามการมอบบ้านสร้างบ้านซ่อมบ้านของน้องตู้เซฟก็จะเห็นนะคะว่าเราใช้เวลาประมาณ
ตรงไหนตรงไหน
สิบห้า วันนะคะ เพื่อที่จะซ่อมบ้านให้น้องนี่ลูกหยิบให้พี่หน่อย
ไม่เจมือตอน
แล้ววันนี้นะคะพี่จันก็
เป็นเป็นมีเรื่องเลย
มาเยี่ยมน้องๆพร้อมกับมอบเงินนะคะทุนการศึกษา เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องๆไปเปิดบัญชีนะคะ เพื่อจะ ให้อ่าเพื่อจะจัดการเงินก้อนนี้ร่วมกันนะคะ ลูกเพจค่ะขออนุญาตเช็ดเลนส์แป๊บหนึ่งนะคะ
อ้าว
ไปนอน
ทางนี้ก็จับกัน
เรื่องมาสาม
อะไรจับ
เดี๋ยวพี่จันจะไหว้พระเป็น คือตอนเข้าบ้านน่ะเราไหว้เรียบร้อยละนะคะ โดยลุงอู๊ดไหว้ แต่วันนี้เดี๋ยวพี่จันนะคะ นอกเนื่องจากว่ามาเป็นวันแรกก็จะไหว้เอาสิริมงคลหน่อยนึงนะคะ เป็นไงบ้างแม่อยู่บ้านใหม่
ใครก็สบายดีอยู่จ้ะฝันดีอยู่
สบายดี ฝันดี อยู่บ้านใหม่ฝันดี
ฝันดีอยู่จ้ะ
ได้ข่าวว่าถูกหวยแต่อัน
จะพูดใส่ไฟเลย
เออไปแย่งพี่
เป็นยังไงบ้างกูล
ได้ สบายดีครับบอก
สบายดีครับ
ชอบไหมบ้านใหม่ครับ
ชอบครับ
ร้อนเหมือนเดิมไหม
ไม่
วันมอบ
ไม่ร้อน
สองเจ็ดอ่ะ เหรอ อ๋อหวยมันออกแปดเจ็ดสองไหม
แปดเจ็ดสอง
เออ
ถูกหวยวันมอบบ้านด้วย
ใช
แล้วทำการบ้านไหมตัวนี้ได้ทำการบ้านไหม
่ ทำ
ทำ ทำครับ
ทำครับ
เออ
หัดพูดพอพอเริ่มจะพูดไม่พอ
โอเคลูกเพจหลายคนบอกว่าไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังว่าบ้านของเด็กหญิงตู้เซฟเนี่ยนะคะ น้องตู้เซฟเนี่ย อยู่กับครอบครัวหกคนหกชีวิตนะคะ แล้วเมื่อเดือนอ่าสองเดือนที่สองเดือนที่แล้วพี่จันได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีอ่าแล้วป้าพินเนี่ยนะคะ อันนี้คือรูปแรกที่วันที่พี่จันนะคะ เจอกับน้องตู้เซฟ อันนี้คือน้องตู้เซฟนะคะ อันนี้คือป้าพิน พอป้าพินรู้ว่าเดี๋ยวพี่จันจะมาเพจอีจันจะมาก็เลยพาน้องตู้เซฟเนี่ยไปหาที่วัด พร้อมกับบอกว่าน้องขอเงินซื้อ ชุดนักเรียนหน่อย เพราะว่าที่บ้านลำบากคุณยายขาขาดเพราะโรคเบาหวาน คุณแม่นะคะ มองไม่เห็นเพราะโรคเบาหวาน ตอนนี้เหลือแค่ป้าคนเดียวที่ เลี้ยงดูนะคะ ก็เลยไปไปขอแค่ชุดนักเรียน แต่พอพี่จันมาถึงนะคะ มากกว่าชุดนักเรียนก็คือ เราได้ทุนการศึกษาและบ้านหลังใหม่ให้น้อง เพราะเรามาเห็นความเป็นอยู่ของน้องแล้วนะคะ ลูกเพจขาก็คือ พี่จันบอกว่าต้องให้ชีวิตความเป็นอยู่ของน้องดีขึ้นกว่านี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นมาเป็นที่มาที่ไปของการสร้างบ้านหลังนี้นะคะ ซ่อมบ้านนะคะ วันนี้พี่จันก็ไหว้เอาเลิกเอาใช้นะคะ
ลุกหลบหน่อย
ได้ค่ะ <laughs> กูนี่เขารู้สินี่นะยิ้ม
ไหว้พระหน่อยลูกอ่ะไหว้พระ
หอมหอมพี่นุ๊กหรือยัง
กอดแล้ว
หอมหรือยัง
<laughs>
ยัง
เออไปหอมสิ
หอม
หอมยังหอมพี่นกยังพี่นกน้องหอมหน่อยพี่นก
เออรักกันปานจะกลืน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ที่ดูเรามีแรงขึ้น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่
อันนี้คือที่พี่จันคุยนี่คือแม่ไม้แม่ของน้องตู้เซฟนะคะ มีภาวะเป็นเบาหวาน แล้วก็น้องเนี่ยตามองเห็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เขามียาดีที่แบบช่วยช่วยเบาหวานได้เลยนะ อืม เดี๋ยวก่อนให้พี่กลับไปคุยกับเขาก่อน
อันนี้จะเป็นน้ำตาลสูงอันนั้น
แล้วจะเป็นน้ำตาลต่ำ
อันนั้นจะเป็นน้ำตาลต่ำต้องคอยหา
ของหมอหมอเขาบอกว่าถึงถึงกินไม่เยอะมันก็ขึ้นเพราะว่ามัน
ร่างกายมันไม่เคลียร์น้ำตาลใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันมันสะสม อยู่ในเลือดแล้วก็
อาจจะต้องจัดการให้ร่างกายเรามีสมดุลก่อน
เลือดเลือดไม่ค่อยมีด้วยมันก็เลยมันส่วนมากน้ำตาลมันจะ
สิบแปด
หลั่งออกเป็นน้ำตาล
อีกทีนึงน่าน่าแบบว่าจะตรวจอาการอะไรก่อนเพราะว่าเขาจะทำข้างขวาให้ก่อน
อันนี้คือต้องไปโรงพยาบาลราชวิถีใช่ไหมอันนี้คือราชวิถีแล้วแม่ตุ้ยล่ะไปโรงพยาบาลอะไร
กระบินค่ะ
กระบิน
ตอนแรกเป็นอาดีใกล้ๆนี่ไปกระบิน
แล้วเอารถไปยังไง
ตอนนี้รถอบตค่ะอบตเขา
รับส่งอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็แม่จ๋าค่อยๆไปอย่าทำหน้าสลึมสลือเช่นนั้น เราต้องมีกำลังใจนะ
เอน้ำตาลต่ำมาเกือบ
น้ำตาลต่ำมันก็จะเหนื่อยๆเนาะมันไม่ค่อยมีแรง
นอนสบายขึ้นนะแม่เนาะ
แล้วมันนี่เป็นไรกินยาอย่างลูก
ดีกลับมาบ้านเห็น
หน้าแย่เลยวันนี้
กินยาเยอะด้วย
มันนี่เสือหน้านิ่งเดี๋ยวป้าจันมา
มียาเยอะใช่ แล้วเป็นแล้วมันขาดเหลืออะไรอีกไหม
ช่วงปวดท้อง
ก็
แล้วนี่เขาซื้อที่ถูบ้านให้เธอหรือเปล่าเนี่ย
ถูแต่ว่า
ซื้อค่ะ
หน่อมีอยู่แล้วนะอ่าโอเค
ใช่ค่ะทีนี้ใส่น้ำยาเด็กน้อยใส่น้ำยาเยอะไปหน่อยเขาชอบถูบ้านกันเอง
โอเค แล้วก็มาดีลักมายัง มันมีรางวัล มาดีลักมายัง
ยังค่ะ ก็วันนั้นพี่หลังไม่มา
ไม่ใช่เหตุผล ทำไมเด็กชอบอธิบายด้วยคำพูดแบบนี้ สั่งให้มาแปลว่าต้องมา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ต้องมา
เดี๋ยวส่งตามมาค่ะ
ไปเอามาดีลักมา งั้นเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนเพื่อที่จะได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวไปแบงค์
ค่ะ
เออ กินข้าวตรงไหน
เดี๋ยวจะไปเอาเครื่องปรุงให้ตรงโต๊ะด้านนอกค่ะ
โอเคค่ะ ลูกเพจค่ะ
เดี๋ยวพี่อธิบายเรื่องเงินด้วย
เดี๋ยวจะเอาป้าเจกับน้องตู้เซฟสองคนนะคะ ไปเปิดบัญชีร่วมกัน
น่ากินมาก
นี่นะคะ เขาเตรียมข้าวเช้าให้เราน้องตู้เซฟเอามาเสิร์ฟเองเลย
วันนี้เป็นการรับแขกแบบน่ารักมากๆนะคะต้องขอบพระคุณมากเลย ที่นี่เป็นเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างหากินยากนิดนึง
ไม่มีร้านอาหาร
แต่นี้พอมันพอไม่มีกินก็ต้องฝากท้องไว้ที่บ้านน้องอะนะคะ น้องก็อุตส่าห์ทำโจ๊กไว้ให้แต่เช้าเลย ขอบคุณมากๆ
อะไรโดนป้านิ่มอ่ะน้อง
ขอบคุณมากๆ
โจ๊ก
อุ๊ย
ร้อนๆเลยลาดหลังเลยอ่ะ
ทำไมอะ
อ้าว
ร้อนมาให้ใหม่ลูก
อื
ปูนนี่
ม อืมขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยววันศุกร์นี้
นี่คือเป็นการต้อนรับที่ขอบพระคุณมากจริงๆ เราเดินทางไม่ไหวเมื่อคืนก็เลยต้องมานอนที่นี่
หนึ่งคือ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้วันนี้ก็เดินทางต่ออีก ดังนั้น ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ หาที่กินไม่ได้แน่ๆอะ แล้วเดี๋ยวภารกิจวันนี้นะคะ ก็จะจะเคลียร์เรื่องเงินละ เงินที่เปิดรับบริจาคไปตอนนี้ส่วนหนึ่งก็คือได้สร้างบ้านเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือจะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้อง เดี๋ยววันนี้จะพาไป วันนี้ น่าจะปิดรับบริจาคในเบื้องต้นของของเคสเนี้ยก่อน โอเคแหละยังดูว่าน้องยังอาจจะมีปัญหาไปในอนาคต แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆเกาะแล้วก็ดูแลกันต่อไป ว่าจะต้องมีการช่วยเหลือยังไง แต่ตอนนี้จะปิดรับบริจาคในบัญชีนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเขาอาจจะมีบัญชีของเขาเองที่ที่เดี๋ยวเราพอที่จะดูแลได้ อืมงั้นเดี๋ยวติดตามต่อเนาะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะพากันไปที่ธนาคารกรุงไทยอำเภอ
อำเภอกบินค่ะพี่
ไปต้องเราต้องไปถึงอำเภอกบินเลยนะคะ ซึ่งจะห่างจากที่บ้านเนี่ยประมาณสี่สิบกิโล
สี่สิบกิโล
เดี๋ยวให้ลูกเพจติดตามต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ